สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับพบกันกับแนวทางเลขเด่นบนเด่นล่าง EP2 ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับเริ่มที่ชุดนี้ครับ สายน้ำนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับย้อนหลังนะครับ ก็เข่า2ตัวล่างนะครับ วันนี้ก็ลองดูนะครับ2ตัวล่างนะครับมี 52 53 62 63 72 และก็ 73 นะครับตัวเน้นก็คือ 63 ต่อกันที่แนวทางชุดตัดของแอดชวโรจน์นะครับตัดให้ล่างนะครับเด่น 0383 63 65 และก็ 85 มาดูชุดนี้ครับ เลขเด่นมากนะครับเน้น ของแอดรัชนกมีโชคนะครับมี 63 65 83 85 นะครับเด่นมากก็เด่น 8 นะครับเน้นที่ 83 แล้วก็ 85 สรุปล่างนะครับเป็นชุดล่างนะครับของแอดรัชนกมีโชค มาดูผลงานล่างของแอดยืนบ้างนะครับ ก็ติดแล้วมั่นใจว่ามาครับนะครับแอดยืนจับคู่ล่างให้มี6มี 54 63 65 72 74 75 92 และก็ 93 มาดูชุดนี้ครับ หลัก 10 ของแอดมินเจมนะครับกับหลักหน่วยล่างของกัปตันนะครับจับคู่เด่น2ตัวล่างนะครับมี 8 7 8 8 8 9 6 7 6 8 6 9 2 7 2 8 2 9 0 7 0 8 0 9 เน้น 89 กับ 69 มาดูชุดนี้ครับเลขเด่นล่างนะครับของแอดมาลีครับชุดสรุปล่างย่าโมออกศึก ประกบคู่นะครับก็จะได้ 39 93 69 96 79 97 นะครับเป็นชุดเน้นนะประกบกับของ นะครับ เด่นล่างมหาชนด้วยนะครับก็เนี่ยครับ5คู่เด่นนะครับ39 93 69 96 79 97สูตรนี้ครับสูตร VIP 10 หน่วยล่างนะครับ ประกบคู่ให้ก็จะมี 26 27 28 36 37 38 46 47 และก็ 48 มาดูสูตรนี้กันบ้างนะครับหลักหน่วยบนนะครับ ให้มา4ตัวเลขมาหลักหน่วยบนนะครับงวดที่แล้วก็เข้า5นะครับวันนี้หลักหน่วยบนมี 1 7 9 และก็ 6 มาดูผลงาน2ตัวบนพลาดยากของแอดกรมเกตนุตินะครับงวดที่ผ่านมาก็ เข้า05ตรงๆนะครับวันนี้2ตัวบนพลาดยากแอดกรมเกตนุติครับมี08 51 18 58 04 14 84 94 10 50 70 90 71 91 57 59 78 97 89 54 74 53 83 และก็ 03 มาดูแนวทางแอดวันชัยนะครับ เด่น110หน่วยบนนะครับ หลักร้อยมี 7 2 3 8 และก็ 0 หลัก 10 มี 2 7 9 0 5 4 3 หลักหน่วยบนมี 9 8 7 1 และก็ 5 มาดู ชุดนี้ครับหลัก 10 หลักหน่วยบนนะครับ ประกบคู่กันดูนะครับ หลัก 10 เด่น 5 นะครับ ส่วนหลักหน่วยมี 0 1 3 6 7 และก็ 9 ครับ ประกบชุด 2 ตัว นะครับ 2 ตัวบนเด่นก็ 50 51 57 53 56 59 มาดูการประกบชุดนะครับ 3 เจ้านี้นะครับ ครบบน 5 ตัวเลขมี 1 4 7 8 และก็ 9 นะครับ ชุด 3 ตัวบนตรงโต๊ดนะครับ ประกบชุดให้มี 1 4 7 1 4 8 1 4 9 1 7 8 1 7 9 1 8 9 4 7 8 4 7 9 4 8 9 7 8 9 จะดูชุดนี้นะครับ ครบบนนะครับ ไม่มีตัวเดียวคือเลข 3 นะครับ ถ้าดูเฉพาะจุดนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปดูนะครับ ก็ไม่มี 3 ไม่มี 5 ไม่มี 6 นะครับ ถ้าดูจากครบบน ก็จะเหลือตัวเลขครบบนนะครับ จาก 2 สูตรนี้มี 0 1 2 4 7 8 และก็ 9 มาดูแนวทาง 19 19 นะครับ เลขเด่นบนตัวเดียวนะครับ วิ่งบนตัวเดียวงวดผ่านมานี้ 5 นะครับ เข้าวันนี้วิ่งบนตัวเดียวคือเลข 2 มาดูแนวทาง 3 ตัวบนนะครับ ของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับ 30 ชุดนะครับ ถ้าไม่มีสูตรใดผิดครับ ชุด 3 ตัวบนก็จะมี 004 009 014 019 024 029 039 047 048 049 079 114 144 147 148 149 248 249 348 349 379 448 478 479 488 489 499 779 789 และก็ 799 นะครับ รวมทั้งหมด 30 ชุด มาดูแนวทางเลขเด่นล่างแอดพุทกันบ้างนะครับ 3 ตัวเลขมาอย่างน้อย 1 ตัวล่างครับ ที่ผ่านมาเข้า 2 ตัวเลยนะครับ 8008 นะครับ วันนี้เด่นล่าง 3 ตัวเลขครับแอดพุทมี 79 และก็ 0 มาดูแนวทาง SKEK ครับ10หน่วยบนยาวๆนะครับ ก็ประกบคู่ให้58 59 50 51มาดู10หน่วยบนประกบคู่นะครับ จุดนี้นะครับ10หน่วยบนอาจารย์พีนะครับ3ตัวเลขมี6มี8มี9ครับใครชอบ5หลัก10บนก็เอามาใส่ก็56 58 50นะครับ มาดูแนวทางของแอดนันนะครับขวามือเมื่อที่ผ่านมานี่ให้705ตัวเดียวนะครับก็ปรากฏว่าเข้า05นะครับเข้า2ตัวส่วน2ตัวล่าง ให้90ตัวเดียวก็ออก08นะครับก็หลุด ก็ถือว่ายังมา1ตัวอยู่นะครับ วันนี้ก็มาดูครับ ซ้ายมือนะครับ16ธันวาแอดนันนะครับ3ตัวบนนะครับชุดเดียว975นะครับ2ตัวล่าง65หากดูไม่ชัดนะครับก็ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ3ตัวบนนะครับแถวช่องข้างบนสุดนะครับตัวเดียว975นะครับส่วน ชุด2ตัวนะครับ2ตัว65นะครับ เน้นๆเลยนะครับตัวเลขไม่เยอะ มาดูแนวทางนะครับ110หน่วยบนคนวันอังคาร ครับ1ธันวางวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าเลข5นะครับให้เด่น1 2และก็5นะครับวันนี้เด่น ครับบนมี9 4และก็6ตามตัวด้วยหลัก10ล่างเวียงพิงนะครับ6ตัวเลขหลัก10ล่างครับมี2 3 5 7 8และก็0ต่อกันกับแนวทางเด่นล่างเวียงพิงนะครับ5ตัวเลขครับเด่นล่างมี4 5 6 7และก็8มาดูเด่นล่างเวียงพิงอีกสูตรนะครับสูตรนี้16ธันวาคม65ครับเด่นล่างเวียงพิงนะครับตัวเดียวคือเลข8มาดูสูตรนี้ครับ10หน่วยล่างเวียงพิงนะครับ4ตัวเลข มี7 8 2และก็5
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ